สนับสนุนโดย บริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชน
นายอรรถพลเจริญชันษาอธิบดีกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชเผยได้รับมอบนโยบายกระทรวงจึงได้สั่งการให้สำนักอนุรักษ์สัตว์ป่าดำเนินการปรับแผนงบประมาณการใช้จ่ายเงินประจำปีพ.ศ. 2567 เพื่อก่อสร้างศูนย์ปรับพฤติกรรมช้างป่าให้เป็นสถานที่รองรับช้างป่าที่ออกนอกพื้นที่ป่าอนุรักษ์เป็นประจำที่มีพฤติกรรมที่เกเรหรือมีพฤติกรรมที่เคยทำร้ายประชาชนโดยจะดำเนินการก่อสร้างศูนย์ปรับพฤติกรรมช้างป่าจำนวน3แห่งแห่งละ1คอกประกอบด้วย 1. ศูนย์ช่วยเหลือสัตว์ป่าที่2กระบอกคู่จังหวัดฉะเชิงเทรา 2. สถานีเพาะเลี้ยงสัตว์ป่าเขาสอยดาวจังหวัดจันทบุรี 3. สถานีเพาะเลี้ยงสัตว์ป่าช่องกลับบนจังหวัดสระแก้ว ส่วนรายละเอียดศูนย์ปรับพฤติกรรมช้างป่าที่กรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชปรับแผนงบประมาณการใช้จ่ายเงินประจำปีพ.ศ. 2567 งบประมาณต่อแห่งราว 9 ล้านบาทประกอบด้วยคอกช้างป่าขนาดกว้าง 50 เมตรยาว 60 เมตรโรงช้างป่าขนาดกว้าง 12 เมตรยาว 12 เมตรบ่อน้ำแบบลาดเอียงขนาดกว้าง 10 เมตรและยาว 10 เมตรยืนยันว่าการก่อสร้างเป็นไปตามหลักวิชาการและมั่นคงแข็งแรงถูกสุขลักษณะที่ช้างจะสามารถอาศัยอยู่ได้ตลอดระหว่างการปรับพฤติกรรมสำหรับศูนย์ปรับพฤติกรรมช้างป่าดำเนินตามแบบอย่างจากพายไข่นุ้ยหรือพายเจ้างาโมเดลช้างพายอายุประมาณ 12 ปีที่ถูกขับออกจากฝูงและเจ้าหน้าที่สถานีเพาะเลี้ยงสัตว์ป่าพังงาได้นำมาปรับพฤติกรรมณสถานีเพาะเลี้ยงสัตว์ป่าพังงาจังหวัดพังงาซึ่งกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชได้ดำเนินการภายใต้คณะกรรมการขับเคลื่อนแก้ไขปัญหาช้างป่ากระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมในการสร้างศูนย์ปรับพฤติกรรมช้างป่าและนำช้างป่าพายไข่นุ้ยไปปรับพฤติกรรมช้างป่าณสถานที่ดังกล่าว